วันนี้เราจะมาเล่นรายการ
แจ้งความขับเรื่องเมงครับ
เล่นฟองสไปเดอร์แมนเหรอครับ
ถ้าแล้ว เย้ นี่ ครับตั้งแบบนี้
อ๋อเป็นแบบนี้เลยนะ
ว้าว พ่อแกะให้หนู
เราจะเล่นกันเลยหรือยังครับ
ครับนี่พ่อแกะนั้นให้หนูหน่อยแกะ
ครับ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเด็กได้ดีจ้าถ้าอันนี้คือมาจากที่ไหนอ่ะ
ครับซื้อมาจากร้านทุกอย่างยี่สิบครับ
ในพ่อแกะให้หนูหน่อย
ครับ มากันเลย เอาทีละนิดก่อนนะไม่ต้องหยิบจานไปไหนนะฉลามเอานั้นจุ่มลงไป
ของไหนอ่ะ
อันไหนก็ได้นั่นไง เป็นฟองนะเห็นไหม
พ่อคะทำไมเป็นไม่เป็นรูปหน้าจะเป็นแม่
<laughs> โอ้ยนี่อันยาวเลย
อุ้ย อุ้ยนี่มันใหญ่
เออ
อุ้ย
อันยาวเลยไหมครับ ฉลามแขว่งแล้วลูก มันแค่ทำมาเป็นเหมือนรูปสไปเดอร์แมนแต่มันไม่ออกมาเป็นสไปเดอร์แมนมันก็ออกมาเป็นฟองกลมๆนั่นแหละ
พ่อพ่อพ่อมันก็แบบนี้
โอ้
อุ้ยแต่หนูทำไม่ได้อ่ะ
ยนี่ ค่อยๆลากเลยพี่วานนี่นะค่อยๆลาก
อุ้ยอันนี้ใหญ่เลยอ่ะ
ค่อยๆลากเลย
ขอลองอ่ะขอลองอันนี้
ครับ อ่า
เอาแล้ว
นั่นแหละเห็นไหม
แล้วหนูลองทางไหนอ่ะ
นี่ไงหลังก็ลองอันนี้ได้ครับ
เมื่อกี้หนูลองมาแล้ว
แตะไปแล้วค่อยๆลากเลยฉลามค่อยๆลาก
เมื่อกี้อยู่ได้แล้ว ตอนนี้ยังอยู่ได้
เพราะเป็นอันสไปเดอร์แมนวงเล็กมากเลยอ่ะ
อะไร
มันเป็นก้อนๆเหมือนอะไรเลยนะ
อ่ะ ใช่ อุ้ย
เออ
ยังไง
ห้ามเอาเข้าปากนะเด็กๆจุ่มให้เต็มวงนะฉลาม อ๋อพี่วานจะจุ่มสองอันเลยเหรอ
เอ๊ะของใครของนี้เนี่ย
เหมือนกันครับ เล่นได้ทั้งสองอัน
อุ้ย มันเป็นบ้องบ้องเหมือนอะไรอ่ะ พ่อพ่อพ่อ
อ่าก็ทำอันนี้นะ
บอกไม่ว่าของใครทำไง
ก็ทำอันนี้ใหญ่เล
โอ้
ย
ใหญ่จัง
ใหญ่เบิ่มเลย โอ
อุ้ยอุ้ยพ่อนี่อันใหญ่กว่า
้ แตกเปาะเลย
พ่อดูหน่อย อุ้ยพ่อลูกนี้ใหญ่เลยอะ
โอ้ยลูกพี่วานทำใหญ่เบิ่มเลย
ทำไมลูกของพ่อทำนี่ลูกนี้ถ้าพ่อทำเล็กเลยอะอุ้ยอันนี้พ่อก็ใหญ่นะ อันนี้อันนี้พ่อทำเล็กกว่า
นี่พี่วานก็ทำลูกใหญ่ดึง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 เลย
เฮ้ย
ลูกใหญ่เลยนะ
พ่อน้ำยาฉลามของจะหมดแล้ว
ฟองเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะ โอ้ ยาวเลยไหม ปาร์ตี้ฟองเลยนะครับ
อุ้ยนี่มันแบบอะไรกันอ่ะ
ฟองเต็มโต๊ะไปหมดเลยฉลาม
ว่าฟองเต็มหัวฉลามไปหมดไอ้
<laughs>
ไอ้พ่อดวง
ให้พ่อทำฟองใหญ่เหรอ
มึงใจจัง มันไม่ทำได้ฉลามครับ เอาวิ่งทำได้แบบนี้ ไม่อยากดู ไอ้
<laughs> เออฟองเต็มมือเลย ค่อยๆโฉบไม้อ่ะ บึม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 เลยนะ ตกลงนี่เป็นอุลตร้าแมนหรือเป็นแบทแมนครับเนี่ย
นี่ไปได้ว่าห้องนี้ค่ะ เอาแต่ว่าแก้คุณค่ะ ไม่ใช่ลองเป่าเอา
เออลมมาพอดีใช่ไหมครับไม่ต้องไม่ต้องโยกเลยใช่ไหม
เอามาดูนี่
เออจะออกมาไหมจะออกมาไหม
พ่อมันมัน
อุ้ย
ติดกันก็ได้นี่
อืมมันติดกันก็ได้
พ่อที่พ่อบอกของเรามันติดกระบอกหนูเลยพ่อเอากระบอกไว้สิ นี่พ่อนี่พ่อแกว่งแกว่ง พ่อบอกว่าเอาของมาดูดานี่หนูจะ
นั่นไงพี่วานทำอันใหญ่ให้แล้วไง
โอ้ยคุณมังโอ้ยว่าของมันใหญ่
ให้พ่อทำอันใหญ่ๆเลยนะ อ่ะพี่วานอยากทำให้สองอันเลยดิเดี๋ยวดูพี่วานทำอันใหญ่ๆเลยนะมาทำให้น้องหน่อย ยังไงอันใหญ่อ่าแตกไปซะแล้ว
พ่อทำให้
อ่าพ่อทำให้นะ
จากนั้นข้างหลังหลัง อุ้ยอุ้ย
อืม
แม่ของพี่อันใหญ่กว่า เอาที่เป่าใส่
อย่าให้มันตกนะอย่าให้มันตกนะ เออพี่วานก็พยายามเลี้ยงให้มันตกนะ
ไปนู่นแล้ว เออของพี่ไปนู่นแล้ว
เอาแตกแล้ว
นี่แอบตรงใบไม้
เอาแตกเลยฉลามตีฟองนี่เต็มไปหมดเลยนะ
อุ้ยของพี่ห้ามโดน อุ้ย
ปาร์ตี้ฟองเหรอ
จ้า
เฮ้ยลูกใหญ่ลูกใหญ่
เออทำ คือ
สำหรับคลิปนี้
ลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
ปาร์ตี้ฟักบู
ช่วยกดติดตามช่องฉลามวาฬด้วยนะครับ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเกตาลีกา ปาร์ตี้ฟองบู นี่ โอ้